ครับ สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมมาเสนอวิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งครับ ล้อมอไซค์ ถ้าเกิด เพื่อนๆนะครับแบบ เอาไปใช้อ่ะ แล้วมันเกิดอาการสั่น สั่นนิดๆอ่ะคือแบบขับช้าๆไม่รู้สึก แต่ว่าถ้าเกิดขับเร็วๆแล้วมันรู้สึกแบบซ้ายขวานิดๆหรือว่าขึ้นลง ขึ้นลงหน่อยๆอะไรเงี้ย ลองเช็คดูถ้าเกิดล้อไม่เคยคด โช้คไม่เคยรั่ว ผมจะแนะนำตรงนี้ครับนี่ เห็นเส้นๆนี่นะ เขาเรียกว่าขอบยางอะตรงเนี้ย ผมเรียกว่าขอบยางนะผมไม่รู้ ที่อื่นเขาเรียกกันยังไง ก็ของผมตรงเนี้ย มันจะต้องขึ้นมาเสมอกันนี้ใช่ไหมแต่นี่ มาค่อยๆแคบค่อยๆแคบ อ้าวหาย มาละ เนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่ง มันทำให้ยางอะครับมัน เขาเรียกว่ายางไม่ขึ้นขอบ ยางบางทีมันจะไม่ได้กลมดิกอาจจะเสียศูนย์เป็นเล็กๆน้อยๆ คือ ตอนแรกอะผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ยางผมคิดว่าเป็นที่ล้อเพราะล้อผมเคยรถอะผมเคยโดนชนแล้วล้ออะมันคดนิดนึงแต่ผมไม่ให้ร้านเช็คอะ โอเคเขาบอกว่ามันนิดเดียวจริงๆไม่น่าจะมีผลต่อการใช้งานแต่ถ้าเกิดขับเร็วๆก็อาจจะมีผล ผมก็เอาไปซ่อมไปอะไรมาเรียบร้อยผมก็มาใส่ยางเส้นนะ เนี่ยแล้วปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมมันหายไป คือร้านอ่ะเขา ใส่ยาง ไม่ขึ้นขอบ ก็ไม่ได้โทษร้านหรอกนะเพราะว่า มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้บางทีมันคือล้อผมมาจริงๆมันเป็นล้อใส่ต้องใส่ยางในแล้วผมแปลง เป็นแบบไม่มียางในมันก็อาจจะ มีปัญหาอะไรเล็กๆอย่างนี้อยู่แล้ว ก็โอเคเดี๋ยวมาชมกันว่า ผมจะ เอาลมในยางออกลอง ทำให้แบบยางกับล้อเนี่ยมันไม่ติดกันละแบบแยกไม่ได้ออกมานะเอาแค่ให้มันแบบมีร่องอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะหยอดน้ำมันลงไปน้ำมันเครื่องหรือซันไลท์ก็ได้แต่ว่าผมว่าจะเอาน้ำมันเครื่องเลย ค่อยๆหยอดไปตามขอบเนี่ยสองฝั่งแล้วจะ ลองไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็อัดลมเข้าไปเองถ้าเกิดได้ก็โอเคจบแต่ถ้าเกิดไม่ได้อาจจะต้องไปให้ร้านเขาทำให้ โอเคเดี๋ยวมาชมกันครับว่ามันจะหายไหม ครับอันนี้ผมก็เอายางไปทำมาแล้วมันก็ขึ้นขอบหมดแล้วผม ลองไปใส่แล้วก็วิ่งแล้ว ก็ ใครที่มีปัญหาเหมือนผมก็ลอง เอาไปเช็คดูนะครับว่ายางขึ้นขอบหรือเปล่าโอเคครับยังไงผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามถูกใจติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ